สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีอะไรจะมาอวดอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่เลย รังนกยักษ์ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยเป็นไอเดียของต่างประเทศเขา ไม่ได้คิดเอง คือขอเท้าความนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเมื่อฤดูเก็บเกี่ยวที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้ตัดไม้ไผ่มาทำตอก แล้วมันก็เหลือวางอยู่ ผมก็คิดว่าจะไปทำอะไรดี พอดีวันหนึ่งครับ เปิดใน YouTube ครับ ไปเจอเขาทำ ก็เลยเลียนแบบเข้ามา อยากจะทำบ้าง คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้อยู่ บวกกับใกล้จะปีใหม่แล้วเนี่ย หลานๆน่าจะกลับมาเที่ยวบ้าง ก็เลยพอดีว่าเดี๋ยวทำไว้ให้เด็กๆเล่นด้วยเลย ตอนแรกก็คิดว่าจะถ่ายรายละเอียดในการทำไว้ แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำคนเดียว คอมก็ไม่มีตัดต่อ แล้วก็ใช้เวลาว่างมาทำ ทำให้ผมอ่ะลืมถ่ายรูปไว้บ้าง ปรากฏว่า ซึ่งตัวเองคิดว่าตัวเองถ่ายไปแล้วครับ จริงๆอ่ะ แต่จริงๆอ่ะไม่ได้ถ่าย ก็คือเนี่ยครับ รูปที่ผมถ่ายไว้ครับ มีแค่นี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้จบภายในคลิปนี้แล้วกัน คอนเซปต์ที่ผมตั้งไว้ก็คือใช้วัสดุจากท้องถิ่นนะครับ จะต้องไม่มีการซื้อครับ แต่ไม่วายครับ เพื่อความปลอดภัย มีเรื่องต้องเสียตังค์จนได้ครับ ก็คือนี่ครับ เชือกเส้นนี้ เชือกขนาด 12 มิล 20 เมตร ราคา 200 บาท ไปแล้ว 200 บาท แล้วก็ผมไปดูรอกต่อเนาะ รอกเอาไว้ชักขึ้นตรงนั้น ปรากฏว่ารอกร่องใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะชักขึ้นน่ะ มันราคา 300 กว่าบาทขึ้นไป ผมก็เลย มันก็ไม่จำเป็นนะเนาะ ไม่อยากจะเสียตังค์อีกแล้ว ก็เลยซื้อแค่เชือกพอ 200 บาท แล้วก็รอกก็ถ้าพาดกับต้นไม้เลยมันจะฝืดใช่ไหมครับ ก็เลยใช้ท่อ PVC ครับ นี่ลนไฟแล้วก็โค้งๆ แล้วก็ร้อยเชือกเข้าไปในท่อ PVC แล้วก็ชักขึ้น อาจจะฝืดๆหน่อย แต่ก็พอใช้แทนกันได้เพื่อความประหยัด โอเคครับ เดี๋ยวจะพาดูข้างในครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตร อันนี้ก็จะเป็นข้างในนะครับ รายละเอียดภายใน ก็จะเป็นไม้ไผ่ผ่าซี่ลงมาอย่างนี้แหละฮะ แล้วก็ขดไม้ไผ่เป็นวงกลม หลายๆวงหน่อยก็จะดี จะได้เพิ่มความแข็งแรง แล้วก็ใช้ตอกมัดครับ อันนี้เป็นตอกมัด ยิ่งสานไม้ไผ่เยอะก็ยิ่งแข็งแรงนะครับ ในคลิปที่ในต่างประเทศที่เขาทำเนี่ยเขาจะใช้เป็นเถาวัลย์นะครับ ไอ้ไม้พวกเนี้ยใช้เป็นเถาวัลย์ขดขดขดหลายๆวงซ้อนกัน แต่เราไม่มีเนาะ ก็มีแค่ไม้ไผ่ ก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยแหละ ปรากฏว่าก็ใช้ได้ครับ ส่วนพื้นก็เอาฟางปู หรือจะมีส่งมีเสื่อก็ได้นะครับ เอาฟางปูแต่ว่าผมก็จะมีกระดาษลังรองหน่อย เพราะว่าพื้นผมมันสานไม่ถี่ จะสานห่างๆหน่อยทำให้มันเป็นรูเยอะ อาจทำให้คนนั่งเสียวๆผมก็เลยเอากระดาษลังมารองก่อนแล้วฟางปู ก็ทำเสริมทำเพิ่มได้ครับ แล้วแต่ไอเดีย อันนี้ก็คือถ่ายจากข้างใน มันจะย้อนแสงเนาะเพราะว่าผมถ่ายออกไปจากทางเข้า แล้วผมมาจากต้องถ่ายมาจากข้างนอกบ้าง จะได้เห็นชัดๆ พอๆกันเลยครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่อย่างเดียว สานเป็นวงๆ แล้วก็ตอกมัดขัดขัดขัดกันไปเรื่อยๆ เหมือนสุ่มไก่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดเท่านี้ครับ อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูข้างนอกอีกนิดนึง นี่ครับข้างล่าง อันนี้เชือกที่ขึงไว้ มันก็หมุนไม่หยุดเลยครับเนี่ย เวลาเล่นจริงๆต้องหาเชือกหย่อนไว้แล้วครับ ผูกไว้ไม่ให้มันหมุน อันนี้แล้วแต่มันจะหมุนไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละ สวัสดีครับ